สวัสดีค่ะ ดิฉัน สิตานันท์ ศรีวรกร ผู้พิพากษาศาลภาษีอากรกลาง ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำสำนักประธานศาลฎีกา เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นับเป็นมหามงคลพิเศษยิ่ง สมควรที่รัฐบาลจะได้จัดงานเฉลิมฉลองให้สมพระเกียรติ และถูกต้องตามราชประเพณี และสมควรที่จะได้ดำเนินโครงการพัฒนาต่างๆ ที่เป็นการสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ รวมทั้งเพื่อให้ประชาชนได้แสดงความกตัญญูกตเวที น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดี ถวายเป็นราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์สำนักงานศาลยุติธรรมในฐานะคณะกรรมการอำนวยการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด โดยมีนางอโนชาชีวิตโสภณ ประธานศาลฎีกาเป็นที่ปรึกษา และนายธานีสิงหนาถ เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมเป็นประธานกรรมการ ได้มอบหมายให้คณะทำงานโครงการศาลชำนัญพิเศษสัญจร เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด จัดทำคลิปวิดีโอเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย และสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนการดำเนินคดีแก่ประชาชน โดยคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นศูนย์กลางเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบ และมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศาลชำนัญพิเศษเพิ่มมากขึ้น โดยฝ่ายเลขานุการคณะทำงานจะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์คลิปวิดีโอดังกล่าว ผ่านทางช่องทางต่างๆ ของสำนักงานศาลยุติธรรม ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ศาลภาษีอากรกลาง ศาลแรงงานกลาง ศาลล้มละลายกลาง และศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางซึ่งสามารถเข้าชมได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกชพร ตันสถิรานันท์ ผู้พิพากษาศาลแรงงานกลางค่ะ ในวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสิทธิ์ของลูกจ้างเมื่อถูกเลิกจ้างค่ะ เมื่อลูกจ้างถูกเลิกจ้าง หรือในภาษาทั่วไปก็คือถูกไล่ออกจากงาน ตัวลูกจ้างเนี่ยก็ควรจะทราบว่าตนเองมีสิทธิ์อย่างไรบ้าง แล้วก็นายจ้างเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง เมื่อเลิกจ้างลูกจ้างค่ะ ประการแรกนะคะ การเลิกจ้างเนี่ยมีความหมายถึงการที่นายจ้างไม่ให้ลูกจ้างทำงาน แล้วก็ไม่จ่ายค่าจ้างให้ ซึ่งหมายรวมถึงกรณีที่นายจ้างปิดกิจการ แล้วก็กรณีที่ลูกจ้างเกษียณอายุด้วยค่ะ เมื่อลูกจ้างเนี่ยถูกเลิกจ้าง นายจ้างจะมีหน้าที่ทางปฏิบัติเกิดขึ้นทันทีสองประการ ก็คือหน้าที่ในการจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมาย และหน้าที่ในการบอกกล่าวล่วงหน้าก่อนการเลิกจ้างค่ะ ประการแรกนะคะ ในส่วนของค่าชดเชย ค่าชดเชยคือเงินที่นายจ้างจะต้องจ่ายให้แก่ลูกจ้างเมื่อเลิกจ้าง ตามอัตราที่กฎหมายกำหนด โดยจะขึ้นอยู่กับอายุงาน ยิ่งมีอายุงานมากก็จะยิ่งได้รับจำนวนเงินค่าชดเชยมาก เบื้องต้นนะคะ กฎหมายกำหนดว่าลูกจ้างที่ทำงานติดต่อกันครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ไม่ครบ หนึ่ง ปีจะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยไม่น้อยกว่าค่าจ้างอัตราสุดท้าย สามสิบ วัน แล้วก็จะเป็นอัตราที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึงกรณีที่ลูกจ้างที่ทำงานติดต่อกันมาครบ ยี่สิบ ปีเนี่ย จะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยไม่น้อยกว่าค่าจ้างอัตราสุดท้าย สี่ร้อย วันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะมีข้อยกเว้นที่นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ในกรณีที่ลูกจ้างกระทำความผิดบางประการตามที่จะกล่าวต่อไปนะคะนายจ้างก็สามารถเลิกจ้างได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยค่ะ ประการแรกนะคะ กรณีที่ลูกจ้างทุจริตต่อหน้าที่ อันนี้ก็คือตรงตัวเลย ตัวอย่างก็เช่น ลูกจ้างเนี่ยรับเงินจากลูกค้าของนายจ้างแล้วไม่นำส่งนายจ้าง หรือว่ามีการเบิกเงินค่าเบี้ยเลี้ยงโดยไม่มีสิทธิ์ เช่นนี้ก็เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ ถ้าเกิดนายจ้างเลิกจ้างก็ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยค่ะ ประการถัดมา ลูกจ้างกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาต่อนายจ้าง เช่น ลูกจ้างกล่าวถ้อยคำดูหมิ่น หรือกล่าวถ้อยคำหมิ่นประมาทนายจ้าง หรือว่ากรณีที่ลูกจ้างปลอมใบรับรองแพทย์เพื่อใช้ลาป่วยเท็จ เช่นนี้ก็ถือเป็นการกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาต่อนายจ้างค่ะ ประการถัดมานะคะ ลูกจ้างจงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย ตัวอย่างเช่น ลูกจ้างใช้รถยนต์ของนายจ้างไปปฏิบัติงานส่วนตัวของลูกจ้าง เช่นนี้ก็คือถือว่ากระทำโดยไม่สมควรให้นายจ้างได้รับความเสียหายโดยจงใจเลยค่ะ หรือว่าลูกจ้างเนี่ยประกอบธุรกิจแข่งขันกับนายจ้าง หรือชักชวนเพื่อนร่วมงานให้ไปทำงานกับบริษัทคู่แข่งเป็นต้นนะคะ ประการถัดไปเป็นกรณีที่ลูกจ้างเนี่ยไม่ได้จงใจไม่ได้เจตนา แต่กระทำโดยประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง ก็คือกระทำการใดๆโดยไม่ได้ใช้ความระมัดระวังที่เพียงพอ ยกตัวอย่างเช่น พนักงานขับรถนะคะ ขับรถด้วยความเร็วทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำเป็นเหตุให้สินค้าและรถเสียหายเป็นเงินจำนวนมากอย่างนี้ค่ะ หรือว่ากรณีที่ลูกจ้างเป็นเจ้าหน้าที่เทคนิคการแพทย์ แต่กลับตรวจผลเลือดโดยประมาททำให้แพทย์วินิจฉัยโรคผิดพลาดไม่ครบถ้วนเป็นต้นค่ะค่ะประการถัดมานะคะ ก็คือกรณีที่ลูกจ้างเนี่ยฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของนายจ้างในกรณีร้ายแรงค่ะ ตัวอย่างเช่นลูกจ้างเปิดเผยความลับทางการค้าของนายจ้าง หรือว่าลูกจ้างมีการทำร้ายร่างกายเพื่อนร่วมงานต่อหน้าเพื่อนร่วมงานคนอื่น ประการถัดมาค่ะ เป็นการฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน หรือคำสั่งของนายจ้างในกรณีไม่ร้ายแรง แต่ว่านายจ้างได้มีการตักเตือนเป็นหนังสือแล้วลูกจ้างมีการกระทำความผิดซ้ำคำเตือนภายในหนึ่งปี ในเรื่องนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น ลูกจ้างมาทำงานสาย ปกติแล้วการมาทำงานสายเนี่ยถือเป็นการฝ่าฝืนระเบียบในกรณีไม่ร้ายแรง นายจ้างจะต้องมีการออกหนังสือเตือนลูกจ้างก่อน พอมีการเตือนปุ๊บ ถ้าเกิดลูกจ้างเนี่ยมีการกระทำความผิดเรื่องเดิม ก็คือมีการมาสายซ้ำอีก ภายในหนึ่งปีนับจากกระทำความผิดครั้งแรกนะคะ นายจ้างก็สามารถเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยค่ะประการถัดมานะคะ กรณีที่ลูกจ้างละทิ้งหน้าที่ สาม วันทำงานติดต่อกัน โดยไม่มีเหตุอันสมควร ตัวอย่างเช่นนายจ้างเนี่ยมีการสั่งย้ายสถานที่ทำงานของลูกจ้างโดยชอบด้วยกฎหมาย แต่ลูกจ้างไม่ยอมย้าย เช่นนี้ก็ถือว่าเป็นการละทิ้งหน้าที่เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ลูกจ้างมีสาเหตุจำเป็นที่จะต้องขาดงาน หรือมีเหตุสุดวิสัยที่ทำให้ต้องละทิ้งหน้าที่เช่นมีเกิดน้ำท่วม การคมนาคมถูกตัดขาด หรือลูกจ้างเจ็บป่วย เช่นนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นกรณีมีเหตุจำเป็นค่ะ ถือเป็นการขาดงานโดยมีเหตุอันสมควร นายจ้างก็ไม่สามารถยกเหตุนี้มาเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยได้ค่ะ กรณีสุดท้ายนะคะ กรณีที่ลูกจ้างได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุด ตัวอย่างเช่น ระหว่างทำงานเป็นลูกจ้างเนี่ย ลูกจ้างมีการจำหน่ายยาเสพติดแล้วถูกศาลพิพากษาให้จำคุก สิบ ปี คดีถึงที่สุดแล้ว เช่นนี้นายจ้างสามารถเลิกจ้างได้โดยไม่จ่ายค่าชดเชยค่ะ สำหรับสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านะคะ หรือที่รู้จักกันในชื่อของค่าตกใจนะคะ หลักการของเรื่องนี้ก็คือเมื่อนายจ้างต้องการจะบอกเลิกจ้างนะคะ นายจ้างเนี่ยจะเลิกจ้างแล้วให้ลูกจ้างออกจากงานทันทีไม่ได้นะคะที่ถูกต้องคือนายจ้างจะต้องบอกล่วงหน้าให้ลูกจ้างทราบว่าจะถูกเลิกจ้างเป็นระยะเวลาตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งก็คืออย่างน้อยหนึ่งรอบการจ่ายค่าจ้าง แต่ถ้าหากนายจ้างคนไหน ต้องการจะเลิกจ้างลูกจ้างทันที ก็สามารถกระทำได้เช่นกัน แต่ว่าจะต้องจ่ายเงินที่เรียกว่าสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าหรือค่าตกใจเนี่ยค่ะ ในจำนวนเท่ากับค่าจ้างที่ลูกจ้างจะมีสิทธิ์ได้รับ ตามระยะเวลาที่ควรจะต้องบอกกล่าวล่วงหน้าให้แก่ลูกจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านั่นเองค่ะ ตัวอย่างของเรื่องนี้นะคะ ก็เช่นว่าถ้าหากเป็นกรณีที่นายจ้างจะมีกำหนดจ่ายค่าจ้างทุกวันที่หนึ่งของเดือน หากนายจ้างต้องการให้ลูกจ้างออกจากงานในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เช่นนี้นะคะ นายจ้างจะต้องบอกกล่าวล่วงหน้าช้าที่สุดก็คือในวันที่หนึ่งมกราคม ซึ่งเป็นวันถึงกำหนดจ่ายค่าจ้าง แต่ถ้าหากนายจ้างต้องการให้ลูกจ้างออกจากงานทันทีในวันที่หนึ่งมกราคมที่มีการบอกเลิกจ้างนั้นนะคะ นายจ้างก็จะต้องจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ยกตัวอย่างเช่น ลูกจ้างได้รับค่าจ้างเดือนละ สามหมื่น บาทนายจ้างก็จะต้องจ่ายค่าตกใจตรงนี้ค่ะจำนวน สามหมื่น บาทให้แก่ลูกจ้างนั่นเองค่ะแล้วก็เช่นเดียวกับค่าชดเชยนะคะ ไม่ใช่ทุกกรณีที่มีการเลิกจ้างแล้วจะต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้าหรือจ่ายค่าตกใจ เพราะหากเป็นการเลิกจ้างโดยลูกจ้างมีความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนายจ้างก็สามารถเลิกจ้างได้ทันทีโดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าเลยนะคะสำหรับข้อยกเว้นที่นายจ้างสามารถเลิกจ้างได้ทันทีก็มีดังต่อไปนี้นะคะในกรณีแรกนะคะ ก็คือกรณีที่เป็นสัญญาจ้างที่มีกำหนดระยะเวลาแน่นอนค่ะ เมื่อครบกำหนดตามสัญญาจ้างนะคะ สัญญาจ้างก็จะต้องสิ้นสุดไปโดยไม่จำเป็นต้องบอกกล่าวล่วงหน้าค่ะ กรณีถัดไปนะคะ กรณีที่ลูกจ้างจงใจขัดคำสั่งโดยชอบด้วยกฎหมายของนายจ้างค่ะ กรณีนี้จะต้องเป็นคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่โดยตรงของลูกจ้างคนนั้นนะคะ เช่น นายจ้างมีข้อบังคับ ห้ามลูกจ้างดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณที่ทำงานหากลูกจ้างฝ่าฝืนโดยดื่มสุราในบริเวณที่ทำงาน แม้จะเป็นช่วงเวลาหลังเลิกงานแล้ว เช่นนี้ก็ถือเป็นการจงใจขัดคำสั่งของนายจ้างค่ะ แต่ถ้าหากเป็นกรณีที่นายจ้างสั่งให้ลูกจ้างทำงานในเรื่องส่วนตัว หรือเรื่องอื่นๆที่อยู่นอกเหนือหน้าที่ของลูกจ้าง เช่นนี้ลูกจ้างไม่มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามค่ะ ประการถัดมานะคะ ก็คือกรณีที่ลูกจ้างละเลยไม่นำพาต่อคำสั่งของนายจ้างเป็นอาจิน หมายถึงลูกจ้างไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของนายจ้างบ่อยครั้ง ตัวอย่างเช่น ลูกจ้างเนี่ยมาทำงานสายมากถึงเก้าครั้ง ถูกตักเตือนแล้วก็ยังมาสายอีก เช่นนี้เป็นต้นค่ะ ข้อต่อไปก็คือกรณีที่ลูกจ้างละทิ้งหน้าที่โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร และเป็นระยะเวลานานพอสมควรค่ะ กรณีนี้จะรวมถึงลาผิดประเภทหรือลาไม่ตรงความเป็นจริงนะคะ เช่น ลูกจ้างลาป่วยแต่จริงๆแล้วไม่ได้ป่วยจริง เช่นนี้ก็ถือเป็นการละทิ้งหน้าที่ได้เช่นกันค่ะประการถัดมาก็คือกรณีที่ลูกจ้างกระทำความผิดร้ายแรง ตัวอย่างเช่น ลูกจ้างมีการทุจริตต่อหน้าที่ หรือมีการตอกบัตรลงเวลาเท็จเพื่อให้ได้เงินค่าล่วงเวลาเช่นนี้เป็นต้นค่ะประการถัดมาก็คือลูกจ้างกระทำการอันไม่สมควรแก่การปฏิบัติหน้าที่ของตนโดยถูกต้องและสุจริต อันนี้หมายถึงกรณีที่ลูกจ้างเนี่ยกระทำในสิ่งที่ลูกจ้างที่ดีโดยทั่วไปจะไม่กระทำค่ะ เช่นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยลูกจ้างที่ดีจะต้องมาทำงานตรงเวลาแล้วก็อุทิศเวลางานให้กับการทำงานให้นายจ้าง แต่ถ้าลูกจ้างปฏิบัติตรงข้ามเช่นมาทำงานสายเป็นประจำหรือมีการนำงานส่วนตัวเข้ามาทำในเวลางาน เช่นนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำอันไม่สมควรค่ะ กรณีถัดมาก็คือลูกจ้างกระทำทุจริตหรือกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาต่อนายจ้าง ลูกจ้างจงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย ลูกจ้างประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง ลูกจ้างกระทำความผิดซ้ำคำเตือน ลูกจ้างละทิ้งหน้าที่เป็นเวลาสามวันทำงานติดต่อกันโดยไม่มีเหตุอันสมควรแล้วก็ลูกจ้างได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ ในข้อหลังๆเช่นนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดคล้ายๆกับเรื่องของค่าชดเชยที่ได้พูดไปข้างต้นนะคะ ค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ ก็คือข้อควรรู้เกี่ยวกับกฎหมายแรงงานที่เกี่ยวกับการเลิกจ้างนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนายจ้าง ลูกจ้าง แล้วก็ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานที่เกี่ยวกับการเลิกจ้างค่ะ ขอบคุณค่ะ